ครับผมกราบสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆพี่ๆน้องสาวกโชงิทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับแอดมินแอนเดรียครับก็อ่าสามคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมอัพคลิปที่มีทั้งเล่นไปพูดไปและคลิปถอดหมากที่ล้วนแต่เป็นหมากเต็มกระดานปกตินะครับอ่าแต่วันนี้ผมมีเกมต่อหมากที่น่าสนใจของแอดมินเฮเกะมาให้ชมนะครับ โดยแอดเฮเกะจะเป็นฝ่ายต่อคาคุให้ผู้เล่นห้าดั้งชาวอเมริกันครับก็เป็นผู้เล่นที่มีฝีมือพอตัวอยู่เหมือนกันครับคนนี้ ผมแอบไปส่องคลิปฟุดูแล้วเห็นไล่ทุบห้าหกดั้งญี่ปุ่นได้หลายคนอยู่ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่า ฝ่ายที่ต่อหมากจะได้เดินก่อนนะครับ อ่าอันนี้ผมไม่ได้กลับกระดานให้ดูนะ ฝ่ายต่อหมากจะอยู่ด้านบนครับ เปิดเบี้ยหน้าเรือ ดัมเบ้เปิดทางให้คาคุ แล้วดันเงินตัวขวามาไว้หน้าทองก็ถือเป็นการขึ้นหมากสามสเต็ปแรกที่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วครับ สำหรับเกมที่ต่อคาคุ ขึ้นเงินมาตำแหน่งนี้มีโอกาสที่จะเล่นฟูริบิชะนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไป แอเทเกตเดินเบี้ยริมดูเชิงไปก่อน ยันเบี้ยริมบ้างครับ และแล้วก็เผยให้เห็นครับว่าผู้เล่นอเมริกาเปิดหมากด้วยชิคเกนบิชะนะครับเรือคลองสี่ ขยับขุนนะครับ เอเทเกตรีบเดินม้าก่อนเลยครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นเงินมาอ่าตรงนี้เพื่อทำการแลกเบี้ยตรงบุกตรงพิกัดหกห้าหรือเปล่า เลยต้องรีบขึ้นม้ามาช่วยเสริมแนวป้องกันก่อน แต่ทรงแบบนี้มันก็ ใช่ว่าจะบุกไม่ได้นะ ตาบุกมันคือแต้มนี้ฮะ นี่ครับ โยนเบี้ยทิ้งไปเลยครับและถ้าเกิดแอสเทเกะเอาเบี้ยกินกลับ ตรงนี้ตาต่อไปที่คนจะเล่นก็คือตรงนี้ครับ เดินไปกดตรงนี้เลย งั้นทองผูกม้า ตาต่อไปก็ ค่อยขยายเงินมาตรงนี้ครับ จากนั้นแอสเทเกะก็อาจจะเอาเรือถอยไปก่อนหลบตากดของคาคุไว้ แล้วก็ ค่อยขึ้นม้ามาช่วย สมทบตรงนี้ เป็นการตบเบี้ยคืนครับ แต่ถ้าเกิด แอสเทเกะ เดินเงินมาไล่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เนี่ยฮะ มันจะออกมาในลักษณะนี้ หรืออีกแบบหนึ่งถ้าเกิด ถ้าเกิดเอาม้ากินล่ะ ก็เล่นเหมือนเดิมครับเอาคาคุมายืนตรงกลางกระดาน อ่าแล้วเงินขึ้นมาไล่ไม่ได้ด้วยครับไม่งั้น เบี้ยตรงนี้จะเสียฟรีและเป็นการอ่าฟอก เรือกับเบี้ยด้วยเห็นไหมครับ ตาต่อไปอ่าเอเทเกอาจจะเล่นตานี้ก่อน จากนั้นก็ ขึ้นเงินตรงนี้ครับแล้ว เอเทเกก็ ถอยเรือไปแล้วจากนั้นก็ ไหลเบี้ยไปตรงนี้ครับ เพื่อที่จะ อ่า เอาเงินขึ้นแล้วก็มาตบตรง อ่า เบี้ย ตรงตำแหน่ง หกสี่ ตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งครับ ที่สามารถบุกได้เลยโดยการเส้นเบี้ยทิ้ง หรือถ้าเกิดว่าเบี้ย เบี้ยตรงนี้ของแอตเทเกตยืนเฉยๆล่ะ แต่เลือกที่จะเอาเรือมายันเรือกันแบบนี้เลย ก็เล่นได้ครับ ตรงนี้ น่าจะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ก็อาจจะกดไว้เลยก็ได้นะครับ ต่างคนต่างแลก อ่า แต่ทรงนี้ อ่า ฝั่งผู้เล่นอเมริกาได้เปรียบครับ เพราะว่าจริงอยู่ที่ว่ามันก็ยัง ก็ยัง ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ว่าฝั่งผู้เล่นอเมริกาเนี่ย ในมือมีเงินกับเบี้ยมาไว้ในมือเนี่ย มันยังเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ครับ แต่ว่า อ่า แอตเทเกะนี่โดนบังคับใช้ อ่า เอามาวางเพื่อป้องกันนะฮะ แต่ผู้เล่นอเมริกากลับขยับขุนก่อนครับ แล้วเอเทเกะก็ไม่รอช้าครับ รีบ อ่า ขยับเบี้ยกลางก่อนเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ค่าคู่เนี่ยวิ่งมากดตรงพิกัด ห้าห้า ได้นะครับ ขยับขุนแล้วนะฮะ ขยับขุนลูกเดียวเลย อ่า ขยับหอกตรงนี้ อ่า คุ้นๆไหม อ่า แอเทเกะขึ้นเงินมากองกันตรงนี้นะฮะ ทำให้แนวป้องกันนี่หนาแน่นมากนะครับ ฝั่งผู้เล่นอเมริกาก็จะเจาะยากขึ้นด้วย เอาขุนลงรูแล้วนะฮะ เป็นป้อมอานากุมะ ถ้าแปลตรงๆมันก็คือรูหมี แต่กลุ่มคนไทยเล่นโชงิเนี่ยจะเรียกว่าถ้ำหมีครับ อ่า แล้วก็เอาขุนพลเงิน แล้วก็ขุนพลทองเนี่ยมาอุดไว้ คือผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ เวลาแบบฝั่งตรงข้ามเล่นป้อมหมีใส่เนี่ย ผมนี่ถึงกับ <sighs> ทุกทีเลย คือถึงกับซีทุกครั้งอ่ะ เพราะว่ามันเป็นป้อมที่แน่นครับ แล้วมันต้องใช้เวลาเข้าตีค่อนข้างนานครับ ใครที่ใจไม่นิ่งพอเนี่ย พอเห็นป้อมหมีเนี่ย บางคนก็ถอดใจไปตั้งแต่ต้นเกมเลยก็มี ทั้งที่เกมมันก็ยังดำเนินไปไม่ถึงไหน แต่ของแบบนี้เราต้องฝึกครับ อย่าเพิ่งตัดใจอะไรง่ายๆดีกว่า โอเคครับ มาดูกันต่อไป เนี่ยเริ่ม เริ่มเอามาอุดแล้วเห็นไหมครับ ทองสามเก้าตรงนี้จริงๆมันน่าจะเป็นทองสามแปดมากกว่านะ เพื่อช่วย ป้องกันเบี้ยสองเจ็ดตรงนี้ให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ ครับแล้วก็แอตเทเกะเปลี่ยนเส้นทางเอาเรือมาบุกตรงแรงสองแล้วนะครับ มายังดำเนินต่อไปครับผม ครับและแอตเทเกะเดินเบี้ยแรกก่อนเลยครับเผื่อในอนาคตเนี่ยจะสามารถใช้เบี้ยไปทำอย่างอื่นได้ฮะ ก็ยังไม่รีบวางเบี้ยไล่ฮะ เดินไปผูกก่อนเพราะเดี๋ยวจะโดน สอยฟรีตรงนี้ได้ แล้วก็วางเบี้ยปิดครับตามคาดครับ ครับขยับขุนบ้างแล้วนะครับแอตเทเกะ เดินเบี้ยริมดันทองขึ้น เดินเบี้ยขยับขุน เอ่ออันนี้ ผมละงงจริงๆตาเนี้ย คือ อุตส่าห์ โยกเรือมาอยู่ๆก็ยังจะเอาคาคุมาบังเรือตัวเอง คือ ที่ผมคิดอะผมผมก็คิดว่าเออน่าจะหาทางแลกเบี้ยตรงนี้ เก็บเบี้ยไปไว้ในมือเพื่อเพื่อแบบไปใช้อย่างอื่นแต่ก็ เอาคาคุมาบังนี้มันมันจะทำอย่างนั้นไปทำไมผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม ขึ้นเบี้ยสูงนี้ฮะ กดไว้ ทองขึ้นสูงมากครับตอนนี้ แอตเทเกะเดินเบี้ยกลาง ก็โอเคครับตามนั้น แต่ก็ยังไม่รีบกินครับ ผู้เล่นอเมริกาเดินเรือก่อนแอตเทเกะก็ระเบิดเบี้ยทิ้ง แล้วก็เส้นเบี้ยทิ้งตรงนี้ต้อนทองขึ้นมาครับ เป็นการต้อนล่อให้ทองขึ้นสูงนะครับเพื่อที่ แนวป้องกันของ บริเวณป้อมเนี่ยให้มันแบบหละหลวมมากขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือนจะไม่ work แต่ก็โอเคนะครับแต้มแบบนี้ แอตเทเกะก็ เดินเบี้ยครับอ่าไม่ใช่วางวางเบี้ยครับ แลก แล้วก็ผู้เล่นอเมริกาเอาเรือกินเบี้ยกลับตรง แลง เลนกลางนะฮะ แอตเทเกะก็เดินเงินขึ้น จากนั้นวางเบี้ยไล่ เรือถอย ผู้เล่นอเมริกาวางเบี้ยไล่เงินครับแอตเทเกะก็ถอยปกติไม่มีอะไร มาอย่างดำเนินต่อไปครับ อ่าผู้เล่นอเมริกาไม่กินนะฮะแต่เลือกที่จะเดินเงินมาตรงพิกัดห้าหกแทน เพราะว่า เพราะว่าถ้ากินเบี้ยก่อนเนี่ย มันจะทำให้ม้าของฝั่ง แอตเทเกตเนี่ยมันเข้ามาคุกคามได้ก่อน และก็อย่าลืมว่าอ่าบริเวณตรง rank หกกับ rank ที่ห้าเนี่ยครับฝั่งแอตเทเกตเนี่ย ไม่มีเบี้ยอยู่บนกระดานแล้วนะฮะ แอตเทเกตก็จะสามารถวางเบี้ยเข้ามา ก่อกวนได้ก่อน เพราะที่สังเกตในตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างต้องขึ้นหมากเพื่อชิง center นะฮะ เพราะถ้าคุมโซนบริเวณ center ได้เนี่ยมันก็จะ ยิ่ง ขยายหมากขึ้นไปบุกได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็เลยไม่กิน ไหลเงินขึ้นไปก่อน แบบนี้ แอตเทเกตเองก็ ยังไม่รีบกินเหมือนกันครับก็รีบเดินเงินขึ้นมา เป็นการชิงพื้นที่นะครับ แอตเทเกตเอาเรือช่วยซ้อนนะครับป้องกัน ตอนนี้เอาทองกิน ก็ อ่า เป็นแต้มที่ดีครับเอาทองกินแต่ถ้า เอาเงินกินเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะถ้าเอาเงินกินเนี่ยในอนาคตก็ ฝั่งผู้เล่นอเมริกาจะเล่นตานี้ฮะ ถ้าเกิดกินขึ้นมาปุ๊บ มันจะออกมาในลักษณะนี้ฮะ เห็นไหม คาคุจับ เรือแล้วเบี้ยก็ยังไปจับเงินอีก แก้ยากครับ ถ้าเกิดอ่าแอตเทเกตวางเบี้ยกันตรงนี้นะครับก็ทันใดนั้นเองก็ เบี้ยกินเงินเลยนะฮะแล้วตรงนี้ก็อ่า เบี้ยตรงนี้มันเป็นแท่นให้สามารถวางวางทองกับเงินบุกได้ด้วยครับตรงบริเวณนี้เห็นไหมฮะแล้วเบี้ยตรงก็กินไม่ได้ด้วยนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เรือจะโดนโฉบ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเดินเดินหลบเฉยๆล่ะ หลบแบบนี้ อ่า มันก็ไม่มีอะไร นะอาจจะ จริงๆตาต่อไปก็ ขึ้นเงินตรงนี้ก่อนก็ได้นะ อืมผมว่าผมว่า work กว่าเยอะนะแล้วหลังจากนั้นก็ ไหลเงินขึ้นไปตรงนี้ได้นะเห็นไหม ฉะนั้นเอาทองกินนี่ ถูกต้องแล้วครับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยง อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดกรณีผู้เล่นอเมริกาเอาเบี้ยกินตรงนี้ขึ้นมาแล้วทองมันก็จะได้ไม่โดนจี้ อ่าตรงหัวตรงหน้าทองด้วย โอเคครับ ผู้เล่นอเมริกาเส้นเบี้ยทิ้งตรงนี้ครับ ตอนให้เอาม้าขึ้นแล้วก็ วางเบี้ยซ้ำอีกทีครับ จับม้า แอเกะเดินม้ากินตัดแล้วก็เป็นการหนีครับ เบี้ยหงาย เรือถอย ตรงนี้วางเบี้ยสี่สามอ่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วถ้าเกิดวางเบี้ย จับม้าตรงนี้ล่ะ จะทำไงดีล่ะ เสียม้าแล้วแน่นอน ก็ อืม ยังไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็แอเทเกะอาจจะเล่นตานี้ได้อยู่ ไล่เงิน ตรงนี้แล้วก็ อืม มา ถอยมานี่ดีกว่าครับ ให้มันใกล้ใกล้บริเวณป้อมดีกว่า จากนั้นแอเทเกะก็อาจจะเล่นตานี้ฮะ เป็นการ เตรียม หงายเบี้ยในตาต่อไปด้วยนะครับ ถ้าผู้เล่นอเมริกากินตัดก็เตรียมไหลมานี่แล้ว แล้ว อ่า ถ้าถอยมานี่ ถอยมานี่เสร็จแอเทเกะเล่นตานี้ได้ เตรียมไหลทองไปกินเงินเพื่อจับเรือจับคาคุ เห็นไหมครับ และถ้าเกิดว่า ผู้เล่นอเมริกากินนะฮะ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้ เห็นไหม อ่า หรือถ้าเกิดว่าถอยคาคุมาตรงนี้ล่ะ แอเทเกะก็อาจจะเล่นอ่าวางเบี้ยตรงหกหกครับเพื่อเตรียมเลื่อนยศตรงนี้ แต่ผู้เล่นอเมริกาก็อาจจะ ตรงนี้ เหมือนเดิมครับแต่ก็ เหมือนจะ เหมือนจะไม่ work นะ ตาต่อไปก็ อืม ไหลทอง ก็ไหลได้นะ จากนั้นก็ อืม มาทำประเด็นตรงบริเวณนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็อาจจะถอยเรือ ถอยเรือมาตรงนี้แล้วก็ไปช่วยช่วยชีวิต ม้าตรงนี้นะ และเตรียมเตรียมหงายด้วยนะฮะ เห็นไหมอ่า เนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลที่ วางวางเบี้ยไปตรงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ก็เลยตัดสินใจวางวางเบี้ยตรงสี่สามตรงนี้เพื่อเตรียมเตรียมผลิตเบี้ยหงายไป ค่อยๆเบียด เบียดไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยก็โอเคกว่าครับ วางเบี้ยจี้ ทองกิน เบี้ยจี้อีก เอาม้ากินตัด แต่ถามว่าเมื่อกี้หลบได้ไหม ก็ หลบได้ครับ แต่ทีเนี้ยผมอยากให้ อยากให้ทุกคนสังเกตอะไรดีๆหน่อยทรงเนี้ย ตอนเนี้ยจะสังเกตว่า แอทเกมี อ่ามีเบี้ยมายืนอยู่ตรงสามเจ็ดแล้วถ้าเกิด เมื่อกี้ มัน อ่า แบบนี้ล่ะ ลองดูนะ เห็นไหมว่ามันไม่มีเบี้ยอยู่ เมื่อกี้ อ่า เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่กินเบี้ยตัดไปเมื่อกี้ เราจะสังเกตดีๆนะคะว่า อ่า เบี้ย เบี้ยพิกัดตรง สามเจ็ด เนี่ย มันเข้ามามีจุดยืนตรงหน้าป้อมแล้วมันเข้าใกล้ขุนด้วย นะฮะ ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเกิดมันนัวเนียกันบริเวณนี้แล้วต่างฝ่ายต่างแลกเงินแลกทองกันไปไว้ในมือเนี่ย แอทเทเกะก็จะสามารถวาง อ่า วางทองกับเงินมาบุกตรงนี้ได้ครับ ฉะนั้นไอ้เบี้ยตำแหน่ง สามเจ็ด เนี่ยมันก็เป็นแท่น แท่นบุก ให้ อ่า แอทเทเกะเนี่ยได้บุกง่ายขึ้นนะฮะ อ่า ฉะนั้นกินเบี้ยตัดตรงนี้ดีแล้วครับ เป็นการตัดปัญหาเสียแต่ต้นลมครับ อ่า แล้วมันทำให้ป้อม อ่า ฝั่งผู้เล่นอเมริกานั่นคลายออกด้วย เป็นตาเดินที่ดีเหมือนกันครับตรงนี้ แต่ถ้าให้ผมอธิบายนะ ถ้าเกิดว่า ไม่กินกลับนะ ตรงนี้ อ่า แต่เลือกที่จะถอย อืม ตาต่อไปก็อาจจะวางเบี้ย ไล่เงินตรงนี้ฮะ แล้วก็ อืม ตรงนี้ก็ อ่า เดิน ก็เดินทองไล่ครับ แล้วก็ ถอยพระคู่มานี่ จากนั้นแอทเทเกะก็อาจจะเตรียม ไหลเบี้ยกลางตรงนี้นะครับ และถ้าเกิดผู้เล่นอเมริกากินเบี้ยตัดตรงนี้ แอทเทเกะอาจจะเล่นตานี้ได้เหมือนกัน นี่ครับ แบบนี้เจ๊งแน่นอนครับ ผู้เล่นอเมริกา เนี่ยเห็นไหมครับ ก็เป็นแต้มเดินที่ดีเลยครับ ถ้าเกิด อ่า ผู้เล่นอเมริกาไม่ ไม่กินเบี้ยตัดตรงนี้นะ ก็เรียบร้อยเลยครับ ฉะนั้นกินตัดเนี่ยแหละถูกต้องแล้ว <coughs> แล้วก็วางเบี้ยไล่ครับ แต่ไม่ถอยครับ ต่างคนต่างจับ แต่เอเทเกะได้เดินม้ากินกลับแล้วได้เข้ามาคุกคามก่อน ได้เข้ามาป่วนก่อน แต่ผู้เล่นอเมริกาไม่สนใจครับ กินไปเลยฮะ แล้วเอาเงินกินคืนครับ วาง เออไม่ใช่ เดินเบี้ยไปหงายนะครับ ไล่เรือ เอเทเกะก็สไลด์หลบครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ นะครับ ผู้เล่นอเมริกาเตรียม เตรียมมาบุกแล้วนะตรงนี้ วางม้าตรงนี้เป็นแต้มที่ดีครับ นอกจากเป็นการบล็อกแล้วก็ยังสามารถจับเงินได้ด้วยครับ เป็นการบุกไปในตัวด้วยครับ ก็ยังเดินมาจับเรือครับตรงนี้ เอเกบอกไม่สนใจครับ กินเงินไปเลยฮะ แล้วผู้เล่นอเมริกาก็กินคืนครับ เงินมาจับเรือนะตรงนี้ อืม ถ้าไม่ได้เดินเรือมาอยู่ มาอยู่ตรงสามแปดเนี่ย แล้วถ้า อ่า สไลด์ไปตรงอื่นได้ไหม เช่น อ่า อืม ตรงนี้แล้วกัน ตาต่อไปที่เล่นก็ควรจะเป็นตานี้ครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ แทบจะไม่ต่างอะไร คือ คือจะสะกิดทองออกเพื่อ อ่า คือเราจะเห็นว่าทองตัวนี้มันกำลังช่วยคุ้มกันเบี้ยตัวนี้อยู่นะครับ เพราะถ้าทองมันออกไปเมื่อไหร่เนี่ย เรือก็ได้เข้ามากินแล้วก็เลื่อนยศเป็นตัวริวได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูคร่าวๆนะฮะ เนี่ย มันจะออกมาในลักษณะนี้ ถ้าเกิดกินเงินตัวล่าง ก็เตรียมซื้อแม่ตรงนี้ได้เลย เห็นไหม อ่า หรือถ้าวางปิดไว้ก่อนก็ ก็ตามนั้นครับ เนี่ย หรือถ้าเกิดกินเงินตัวขวาก่อนล่ะ เอ้ย ไม่ใช่เงิน ตัวนี้ ก็แทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ถอยเงินป้องกันซื้อเมะอะ แต่มันก็ อืม ตานี้ อ่า อาจจะ อาจจะ เอ้ย ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะ มันมีเบี้ยตรงนี้ใช่ไหมอาจจะเตรียม อ่า ถอยมานี่ก่อนนะครับ แล้วก็วางเบี้ย เตรียมวางเบี้ยตรง อาจจะกินทองตัดตรงนี้ก่อนนะฮะ ดูจากทรงนี้ก็ อืม ก็เรียกว่าบุกยากนิดนึง แต่แอตเทเกะก็ได้เปรียบมากครับตรงนี้แต่เดินเรือมาตรงนี้ก็ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่มันก็จะยิ่งทำให้ ทำให้เรือนี่มันตกเป็นเป้านิ่งในการ โจมตีของฝั่งแอตเทเกะด้วย แต่เดินวางม้าตรงนี้ไม่ค่อย work นะ เพราะว่ามันเป็นการอุดตาหนีของขุนครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู จริงๆมันก็ควรจะเป็นเอาเรือกินตับตรงนี้ไปก่อน เนี่ย แล้วก็เอาขุนหนีขึ้นครับ เพราะถ้าเกิดเอาเรือมาวางรุกตรงนี้ มันก็ไม่มีอะไรครับ ขุนก็หนีขึ้นได้ เห็นไหมฮะ เพราะว่า อ่า เอาเรือกินตัดเงินเมื่อกี้เลยเนี่ย มันก็จะทำให้เกมเนี่ยดำเนินต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง แต่เอามาวาง เอาม้ามาวางมันก็ เหมือนกับขังขุนตัวเองไว้ครับ นี่คิดว่าเขาน่าจะพลาดครับ อ่า แล้วกินทองตรงนี้เลย เนี่ยครับ เตรียมซื้อเมะนะฮะ แล้วก็วางเงินกันปิดไว้ ขุนโดนต้อนแล้วครับ แอนิเกะก็ไหลเงินขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ตามที่ผมบอกเลยครับ เรือนี้ก็ตกเป็นเป้านิ่งให้แอเทเกะวางไล่จี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แทนที่จะได้ขยับตัวอื่นบ้าง แต่ก็ยังต้องมาเสียเวลาขยับเรือแบบนี้ เห็นไหม อืม ครับ เหมือนจะถอดใจแล้วนะครับ ดูทรง และสุดท้ายก็ตามนี้แหละครับ ยัง ยังซื้อเมะไม่สุดครับ แต่ผู้เล่นอเมริกาก็ขอยอมแพ้ไป เป็นอันจบลงด้วยชัยชนะของแอเทเกะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า ตาเดิน ครับ แต่ถ้าจะเดินให้สุดก็มันจะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด move นะฮะ ก็เป็นอีกเกมที่งดงามมากครับ อ่ะ โอเคครับ เหมือนเดิม ผมจะรีให้ดูตั้งแต่ตาแรกยันตาสุดท้าย เผื่อมีคนอยากเอาไปแกะเพิ่มเติมนะครับ คือไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกแบบผมหรือเปล่านะ แบบเวลาฝ่ายต่อหมากให้เรา แต่เราสร้างป้อมหมีนี่มัน อืม ไม่รู้ดิ ผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้มั้ง แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนไม่แน่จริงยังไงไม่รู้ คือลองคิดดูดิ หมากก็มีเยอะกว่า แต่เอาขุนลงรูนี่แบบ ไม่รู้ว่ากลัวอะไรกันอะ เวลามีคนต่อหมากให้ผมไม่เคยเล่นป้อมหมีเลยนะ เว้นแต่ขุนผมโดนต้อนไปตายคารูนั่นก็อีกเรื่องนึง แต่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ อันนี้เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมเฉยๆครับ แต่ถ้าคนมันเก่งจริงเนี่ย ต่อให้ป้อมมันจะหนาแน่นแค่ไหนเนี่ย เขาก็ต้องหาทางล้วงเข้าไปได้อยู่ดีแหละ ถูกไหม ป้อมทุกป้อมเนี่ยล้วนมีข้อดีข้อเสียครับ จริงอยู่ที่ว่าป้อมหมีเนี่ยมันแน่น แต่เพราะความที่มันแน่นเนี่ยแหละ โอกาสที่ขุนจะหนีเอาตัวรอดเนี่ยมันแทบจะไม่มีครับ และที่ผมสังเกตส่วนมากก็จะตายคารูหรือตรงบริเวณโดยรอบรูนั่นแหละฮะ อ่ะ โอเค หมดละ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ กับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ